ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่คอมเมนต์สงสารอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะเหตุนี้นะครับ ล่าสุดจากกรณีปีใหม่ครับทุกคนต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดนจับจ้องหนักมากนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นปี 2567 เลยนะครับ เกี่ยวกับการที่น้องเนี่ยจะไปไหว้คนนั้นคนนี้ไหมนะครับทำไมไม่ไปหาคนนั้นทำไมไม่ไปหาคนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าในตอนนี้แฟนคลับค่อนข้างที่จะเห็นใจน้องมากๆนะครับ เพราะว่าบางกระแสหรือว่าบางคนที่แบบโอ้โหจับจ้องจริงๆเนี่ยคอยจะมาแซะคอยจะมาพูดตลอดเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งไม่ไปไหว้ปีใหม่คนนั้นคนนี้นะครับ วันนี้อุ้มอิ้มได้อ่านคอมเมนต์นะที่ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยต้องบอกว่าสงสารน้องจับใจเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยครับ บางทีคนที่มาคอมเมนต์กดดันน้องเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ดูว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องทำอะไรบ้างในแต่ละ1วันนะครับ ต้องบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเด็กน้อยอายุ 16-17 ปีคนนี้เนี่ยโอ้โหแบกรับภาระเอาไว้เยอะมากๆนะครับทุกคนต้องบอกว่าหนึ่งเลย คือมอบความสุขหน้าที่ของน้องมอบความสุขให้กับแฟนๆบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับในแต่ละคืนนะทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องโชว์เสร็จปุ๊บของตัวเองนะครับ ประมาณ5ทุ่มน้องก็ขึ้นโชว์หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเต้ยอีกครับทุกคน เวลานอนเนี่ยแทบจะโอ้โหต้องบอกว่านอนบนรถเนาะนอนบนรถเลยก็ว่าได้เวลาเดินทางต่างๆ แล้วก็ถ้ามีรายการเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะไปบินไปถ่ายรายการเสร็จปุ๊บก็จะมาขึ้นเวทีต่อนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกได้ว่าเวลาพักอยู่ที่บ้านเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมมองว่า คอมเมนต์ที่กดดันนะอันนี้ FC แฟนคลับเนี่ยเหมือนกับวิจัยออกมาแล้วต้องบอกว่าวิจัยออกมาแล้วสำหรับคอมเมนต์ที่มากดดันน้อง ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบน้องเหมือนกับมาคอมเมนต์ปั่นป่วนว่าทำไมไม่ไปไหว้คนนั้นทำไมไม่ไปไหว้คนนี้แบบนี้นะครับและตอนนี้เรารู้สึกสงสารอุ๋งอิ๋งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้แฟนคลับ FC ค่อนข้างจะมาคอมเมนต์ในแนวที่ประมาณว่าสงสารอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บางทีเนี่ยไปกดดันน้องเกินไปจนอุ๋งอิ๋งไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับทุกคน อย่างวันนี้เนาะล่าสุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเวลาไปไหว้ใครน้องไม่ได้เปิดเผยเลยว่าวันเนี้ยจะไปไหว้คนนั้นจะไปไหว้คนนี้นะครับ ล่าสุดเนาะเราเห็นทางด้านของ พี่ต้นนะครับที่ได้มีการอัพคลิปวิดีโอลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอาแบรนด์ไปไหว้แล้วก็ซ่อนมาลัยไว้ในกล่องแบรนด์อีกหนึ่งคนนะทุกคน คุณต้นนะครับที่ได้มีการลงคลิปไปวันนี้ล่าสุดนะครับแล้วก็แฟนของเขาเนาะก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอลงกันนั่นเองครับทุกคนซึ่งน้องไม่ได้บอกว่าจะเอาไปมอบให้ วันนั้นวันนี้แล้วเขาไม่ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอลงนะครับทุกคนเลยนะทุกคนต้องบอกว่าแทบจะทุกคนเลยที่น้องได้ไปไหว้ปีใหม่น้องไม่เคยถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ย ลงโซเชียลเลยแม้กระทั่งช่องของพ่อเอกเองแม้กระทั่งช่องหลักเองเนี่ยช่องหลักน้อยมากที่ถ่ายติดอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไหว้คนนั้นคนนี้นะครับแล้วคราวนี้พอเกิดกระแสแบบนี้เกิดขึ้นคนไปต่อว่าน้องว่าทำไมไม่ไปไหว้คนนั้นคนนี้คนก็เลยเริ่มสงสารอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับจากกลับกลายเป็นกดดันตอนนี้แฟนคลับเริ่มรวมตัวตอนนี้ในคอมเมนต์อุ้มอิ้มข่าวกระแสคือแตกมากบางคนก็บอกว่าสงสารอุ๋งอิ๋งจังเลยทำไมมีผู้จัดการเยอะจังนะคนนั้นก็สั่งให้ทำแบบนั้นคนนั้นก็สั่งให้ทำแบบนี้นะครับทำไมไม่ไปไหว้คนนั้นคนนี้ซึ่งต้องบอกว่าถ้าคนติดตามอุ๋งอิ๋งจริงๆแล้วเหมือนพวกเราเองเหมือนแฟนคลับเองที่ดูช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่ตรงเนี้ยเราติดตามน้องตั้งแต่เช้ายันเย็นเราจะเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหนึ่งเลยช่วงกลางวันน้องมีเวลานอนไม่กี่ชั่วโมงนะครับตื่นมาปุ๊บก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรทานอาหารซักผ้าอะไรของน้องก็ว่ากันไปนะครับบางมุมที่เราไม่ได้เห็นแล้วก็ต้องรีบเข้าไปใน หลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะอะไรเหตุผลนี้ทุกคนรู้แล้วทุกคนจะ รักน้องเพิ่มขึ้นเหตุผลที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปหลังเวทีเร็ว แต่ก็หลายคนก็น่าจะทราบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยากให้พี่ๆสมาชิกในวงเนี่ยได้ถ่ายตัวเองแล้วก็จะมีรายได้ในช่อง YouTube นั่นเองเหตุผลนี้บางคนที่มาติดตามใหม่ๆอาจจะไม่ทราบนะครับน้องจริงๆน้องเนี่ยไปสัก4 ทุ่มก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นโชว์5 ทุ่ม น้องสามารถแต่งหน้าบนรถก็ได้หรือไปเช่าโรงแรมหรูๆแต่งหน้าบนรถก็ได้แต่อุ๋งอิ๋งและครอบครัวเลือกที่จะไม่ทำนะครับน้องเลือกที่จะไปหลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่หัววันเพราะน้องนึกถึงคนที่ อยู่หลังห้านที่คอยแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ต่างๆเวลาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแล้ววิวมันขึ้นนะครับแล้วทำให้ทางด้านพ่อโจเองหรือว่าทางด้านช่องหลักหรือว่าช่อง พระเอกนางเอกเองที่ได้มีการมาถ่ายน้องในแต่ละคนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะครับเขาก็จะได้มีรายได้นั่นเองอันนี้คืออีกเหตุผลหนึ่งที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสยังไม่ได้ออกมาพูดนะครับแต่เราสังเกตมาตลอดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนาะระดับอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่ โชว์ดึกๆนะครับเหมือนกับเรียกได้ว่าเป็น finale เลยก็ว่าได้ในการโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่ทำไมอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปตั้งแต่4 โมงเย็น5 โมงเย็นบางทีเวทีตั้งยังไม่เสร็จนะครับอุ๋งอิ๋งวิ่งไปหลังห้านแล้วนะครับเพราะอะไรก็เพราะสิ่งนี้นะครับเพราะว่าน้องอยากให้ทุกคนได้คอนเทนต์ อย่างบางทีนะเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินขึ้นรถตู้ตอนกลับนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเดินช้าจังเลยทำไมไม่ขึ้นสักทีเดินวนรถตู้อยู่นั่นแหละจำทางขึ้นไม่ได้แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนั้นก็มีดราม่าไปเอาจริงๆแล้วเหตุผลนี้ก็คือน้องเห็นว่าพี่ๆท่านหนึ่งเนี่ยยังถ่ายไม่ครบ8นาทีนะครับยังถ่ายน้องไม่ครบ8นาทีก็เลยเดินวนสักรอบหนึ่ง นะครับให้คุณแม่ท่านนั้นที่ถ่ายน้องเนี่ยให้ถ่ายครบ8นาทีน้องถึงเดินขึ้นรถตู้นี่คือเหตุผลที่อุ๋งอิ๋งทำเพื่อทุกคนในวงนะครับทุกคนอันนี้มี่มองว่าก็เป็นอะไรที่โอ้โหมากแล้วนะที่น้องทำให้แล้วก็เป็นอะไรที่เรามองว่าน่ารักกับเด็กคนหนึ่งนะครับที่แบบว่า โอ้โหคิดได้ยังไงที่แบบนะอยากให้ทุกคนได้คอนเทนต์นะครับไปตั้งแต่หัววันแบบนี้ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนคิดเองด้วยซ้ำเป็นคนนึกถึงคนอื่นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ขึ้นมา check sound เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สูงอายุที่มาดูน้องบางคนเนี่ยคืออยู่ดึกไม่ได้นะครับคืออยู่ดึกไม่ได้แล้วก็บางทีมาดูอุ๋งอิ๋งเสร็จปุ๊บมาให้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเนี่ยน้องก็ พอใจแล้วก็คือแบบได้ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขแล้วเขาก็กลับบ้านไปได้มาเจออุ๋งอิ๋งแล้วไม่ต้องอดหลับอดนอนซึ่งแบบว่าต้องมาดูรอดูน้อง5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับคือนี่แหละเหตุผลที่น้องทำเพื่อแฟนคลับของน้องนะครับเหมือนที่พ่อหลอดเนี่ยได้ออกมาพูดกับช่องช่องหนึ่งนะว่าอุ๋งอิ๋งรักแฟนคลับมากแล้วก็ให้ใจแฟนคลับสุดๆนั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่านะ สำหรับคลิปนี้อุ้มอิมก็ออกมาพูดเพราะว่าวันนี้เห็นกระแสที่คนมาคอมเมนต์ในช่องค่อนข้างที่จะเยอะบางคนบอกสงสารน้องจังเลยที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับต้องมาโดนบังคับอะไรแบบนี้ไม่ใช่บังคับจากคนในครอบครัวไม่ใช่บังคับจากคนรอบข้างพ่อโจไม่ได้บังคับหรือใครไม่ได้บังคับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดนคอมเมนต์ที่ไม่ประสงค์ดีเหมือนกับคอมเมนต์ปั่นป่วนนะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นคอมเมนต์ลงมติกันแล้วนะว่าเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะออกมาปั่นป่วนซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเตือนเนี่ยก็คือ เตือน 1-2 รอบก็น่าจะโอเคแล้วแต่อันนี้คือทุกคลิปเลยที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไหว้คนนั้นคนนี้ก็จะมีคอมเมนต์เหล่านี้นะครับซึ่งเหมือนกับ บางคนก็บอกว่า เหมือนกับเป็นผู้จัดการอุ๋งอิ๋งอะไรแบบนี้นะครับเนาะซึ่งคอมเมนต์เหล่านี้ พี่อุ้มอิ้มก็จะไม่ค่อยเห็นบ่อยนอกจากเป็นคอมเมนต์เป็นข่าวที่อุ๋งอิ๋งไม่ดีอ่ะคอมเมนต์เหล่านี้หรือ user เหล่านี้ถึงจะมาคอมเมนต์เนาะแล้วแฟนคลับไปไล่ดูนะครับเขาไปเช็คดูว่าคอมเมนต์เหล่านี้ ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายกลับกลายเป็นว่า คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือส่วนมากประสงค์ร้ายอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันเนาะก็ขอให้ ปีใหม่ผ่านไปแล้วแหละช่วงนี้คือหลายคนก็ออกมาทำคลิปแบบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมอบมาลัยน้ำใจให้อะไรแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนกตัญญูคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนกตัญญูมากๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ